สวัสดีครับผมมื้อนี้เฮาว่า ทำการซับหญ้านะครับกับมัน เก่าครับผมมันเกิดลายครับนี่ร่องนี้ผ่านมาแล้วครับนี่ ซับผ่านมาแล้วครับรอบนึง ซับก็บ่หมดนะครับแล้วก็เอา บักจกมาตามเก็บอีกทีนึงครับผม ให้มันคนได้เห็นงานหน่อยที่สุดครับ ครับผม ผ่านก็ นี่ครับผ่าน ใส่มาเป็นหกใบคือเก่าแล้วครับ อุปกรณ์ตอนใส่ปุ๋ยถอดใบหลังนี่ออกครับคู่หลังออกกับใบเนี่ยขุดออกหรอกครับผม มันค่อย เขาลึกครับอันนี้เขาไม่ต้องการเลยมันเป็นคู่ครับเขา ให้ดินสาดเขามองกลางกับพ่อครับผมเห็นเป็นเรียบๆนะครับรอบสองก็เรียนง่ายครับผม เดี๋ยวใส่ซับกับเอ็มสองครับผม พอเน้นเร็วครับเน้นให้มันละเอียดละเอียดจักหน่อยครับงาน งานจะขวางไปเฮ็ดไปครับ ข้างเฮ็ดเป็นแล้วครับลองเฮ็ดเป็นแล้ว นี่ครับข้างหลัง นี่ครับลองที่เขาซับแล้วนี่ ไปพูดนะครับ ลองนี่ครับอีกลองที่เขายังประซับ มันเก่ามันก็เริ่มใหญ่แล้วครับมัน ตอนนี้มันกำลังมันแรงคักครับ มันแย่งน้ำกันแล้ว แย่งน้ำแย่งปุ๋ยมันเฮาครับ เราต้อง ฝ่าเฮ็ดออกครับมันเก่า มันไม่มีหัวนะครับปล่อยไว้พวกนี้ มันก็บ่หมดนะครับนี่ก็เหลืออยู่ น้ำกลางสิครับเขาก็จกมาเก็บอีกรอบนึง มันสิก็ตายแล้วจะขึ้นแล้วครับนี่ ตากแดดไว้จัก อาทิตย์สองอาทิตย์ครับเขาค่อยเริ่มกบปุ๋ยครับบัดนี้ พอแล้วครับมือนี้ เอาสามไรพ่อครับมือเขาจะต่อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผานก่อนครับเป็นยังคือต้องใส่หกใบนะครับเพราะว่ามันจะ ทำละเอียดดีกว่าครับ ถ่ายดีกว่าคันเราใส่สี่ใบมัน กบเขาไว้ซื้อครับลำมันบ่ขึ้นมากครับผม นี่เฮ็ดแล้วนี่ยังบ่เฮ็ดนี่อีกลองหนึงครับผม ลองเฮ็ดแล้ว ครับผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมฝากติดตามนะครับผม ช่องวัยรุ่นร้อยแรงครับผมสวัสดีครับ